ชายแก่คนนี้ถูกนักเลงในคุกสั่งให้เก็บสบู่ที่ตกอยู่บนพื้น ทุกคนรู้ว่าห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาด แต่ชายแก่ดันก้มลงไปเก็บโดยไม่รู้ ในจังหวะที่ดูเหมือนว่าชายแก่กำลังจะเสียประตูหลัง นักโทษคนอื่นๆ ก็เริ่มทยอยพากันวิ่งหนี แต่ทันทีที่ชายแก่ก้มลงไปเก็บสบู่ เขาก็เผยให้เห็นว่ามีชุดเหล็กป้องกันมิดชิด ปรากฏว่าชายแก่เตรียมตัวมาอย่างดี เพราะตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาในเรือนจำ เขาสังเกตเห็นว่าที่นี่มีแต่เรื่องแปลก เรือนจำแห่งนี้กลับมีสนามฝึกซ้อมโอลิมปิก มีผู้ต้องขังคนหนึ่งกำลังซ้อมใช้กำแพงฝึกกระโดดอย่างจริงจัง และนักโทษในห้องขังก็ยิ่งแปลกประหลาด นักโทษในห้องแรกจุดไม้ขีดกับใบหน้าของตนเอง ส่วนห้องที่สองใช้ใบหูเป็นต้นกำเนิดของไฟ ในขณะที่ห้องที่สามใช้สเปรย์ปรับอากาศทำความสะอาดในช่องปาก พร้อมทั้งกับแปรงฟันด้วยแปรงขนาดใหญ่ ชายแก่ดีใจที่ไม่ได้ถูกขังรวมกับพวกนั้น หลังจากที่ลูกน้องของเขาถูกจัดการจนสลบไป หัวหน้าแก๊งในคุกก็ต้องการให้ชายแก่ช่วยพาหลบหนี โชคดีที่ชายแก่มีแผนอยู่แล้ว พวกเขาขุดอุโมงค์จากห้องขัง แล้วแอบขนเอาดินไปทิ้งไว้ที่ลานด้านนอก เพื่อเร่งความเร็วในการขุดตลอดเวลา พวกเขาทำหุ่นจำลองปลอมไว้ลวงตา ทั้งหมดนี้ขุดกันอยู่นานกว่าครึ่งเดือน ปัญหาคือดินที่เอาไปทิ้งในลานเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้ ผู้คุมอาจจะสังเกตเห็นได้ พวกเขาเลยต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ โดยการแอบเข้าไปในห้องครัว แล้วแอบใส่ดินทั้งหมดเข้าไปในอาหาร ผสมให้ทุกคนกินโดยที่ไม่รู้ตัว โชคดีที่ในที่สุดก็ทะลุอุโมงค์ออกมาได้ ทั้งสองคลานออกจากอุโมงค์พร้อมไฟฉาย และติดต่อแม่ของหัวหน้าแก๊งให้มารอรับอยู่ที่ด้านนอก แต่เมื่อพวกเขาโผล่ขึ้นมา กลับเจอชายที่กำลังจัดการพิธีศพอยู่ เพราะพวกเขาดันขุดโผล่ขึ้นมากลางหลุมศพ พวกเขาจึงต้องขุดหาทางออกใหม่ แต่คราวนี้กลับทะลุเข้าไปกลางถิ่นของคู่อริ โชคดีที่ทั้งคู่เอาชีวิตรอดจากดงกระสุนมาได้ และปีนขึ้นรถของแม่หัวหน้าแก๊งที่มารอรับได้ทันเวลา ก่อนจะพากันหลบหนีออกมาได้สำเร็จ